1 minute this and that ใครเคยอ่านหนังสือเอกสารหรือพวกภาษาเขียนแล้วเจอ 2 ตัวนี้บ้างคะ e.g. i.e. คืออะไรโค้ดลับหรือยังไง งงไหมคะ นี่งง สมองหยุดทั้งสองตัวย่อเนี่ยนะคะ มันมาจากภาษาลาตินค่ะ
Latin? Who speaks Latin?
No one speaks Latin. It's a dead language.
No one speaks Latin?
ก็คือภาษาเก่าแก่ที่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ e.g. stands for exempli gratia
Exempli gratia.
ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะคะ means for example or for the sake of example เพื่อยกตัวอย่างให้เห็นว่าไอสิ่งที่เราเพิ่งพูดไปเนี่ยมันมีตัวอย่างอะไรบ้าง Submit a sample of academic writing, e.g. a dissertation chapter. I.e. stands for id est.
Id est.
Means in other words or that is กล่าวคือ นั่นก็คือ เพื่อให้คำอธิบายเพิ่มเติมถึงสิ่งที่เราเพิ่งพูดไป The cough may last for a short period of time, i.e. 3 to 5 days. หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ ใครอยากให้คณะทำวิดีโอสอนเกี่ยวกับตัวย่อไหนอีก คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ And that's it for 1 minute. Bye!